ขอความรู้ทำไมการผิดคำพูด กับผีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาถึงโกรธบางคนเอาถึงตาย อืมมันก็ต้องมีสัจจะนะครับมีสัจจะนะถ้าเราไปขออะไรไว้เงี้ยเขาโดนบันดาลให้หรือว่าอะไรให้เงี้ย เราไม่ให้เขาอย่างเงี้ยมันก็ มันก็น่าโกรธนะ <laughs> มันเหมือนว่าแบบ อ่าสมมุติแบบ เขาเราเราบอกช่างมาซ่อมวันเนี้ยมาซ่อมวันเนี้ยที่บ้านหน่อยแล้วเราจ่ายตังค์ไปแล้วเงี้ยแล้วช่างไม่มาเงี้ย <laughs> เราก็จะหงุดหงิดใช่ไหมก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนเขานั่นแหละ ถ้าเรา เราเอ่อไปพูดอะไรกับเขาไว้แล้วเราไม่ทำตามเราได้แล้วแล้วเขาไม่ทำตามเราไม่ทำตามก็เรียบร้อยเหมือนกันนะเขาก็เล่นเอานะ <laughs> เรื่องธรรมดา วันนั้นมีคำถามค้างแล้วก่อนนะเหมือนจะมีคำถามค้างนะ เอ่อเห็นมีข่าวอุบัติเหตุจากเครื่องบินช่วงสิ้นปีสองสามข่าว คนที่รอดนี่ถือว่าได้รับเศษกรรมหรือเปล่าคะแล้วมันจะติดตามไปไหมคะ หมายถึงคนที่รอดใช่ไหมไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับเศษกรรมนะแล้วก็ไม่ติดตามนะไม่ไม่เหมือนเรื่องหนังเรื่อง Final Destination <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับ ในหนังนี่คือมันโกงใช่ไหมโกงความตายใช่ไหม Final Destination นะ ไม่ติดตามนะครับก็รอดก็คือรอดนั่นแหละยังไม่ถึงคาดนะ ยังไม่ถึงคาด ผมก็มีคนรู้จักอีกคนหนึ่งนะ รถตู้นะครับรถตู้นะไปทำบุญที่ไหนมาไม่รู้นะ แล้วก็ขากลับเกิดอุบัติเหตุนะครับสิบสามคนนะ ก็รอดคนเดียว <laughs> ก็คนที่ผมรู้จักเนี่ยรอดคนเดียวเนี่ยก็คือได้ผ่าขานะ ผ่าขาแล้วก็เย็บนะเย็บมีเหล็กแทงอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดคนเดียวอ่ะสิบสามคนเลยท่านก็คิดดู <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไง ก็เหตุเกิดมาโอ้โหยี่สิบปีแล้วมั้ง ก็ไม่เกี่ยวนะไม่ติดตามไปนะดวงไม่ถึงคาดนะครับก็รอดนะ ก็รอดนั่นแหละ